สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมในขณะนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หญิงนะคะ วันนี้แม่หญิงออกบูธที่งานเมืองทองธานีนะคะ งานโอท็อปสินค้าของดีนะของจังหวัดสุรินทร์นะหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของหมู่บ้านช้างของแม่หญิงนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะมีหลายอย่างมากๆนะคะ มีเยอะมากมายมีสร้อยคอนะคะสร้อยคอสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็มีนะคะฟันกรามช้างนะคะ คู่นี้นะคะขาวๆตรงนี้นะเขาเรียกว่าฟันกรามช้างนะคะ เอาไว้บูชานะคะ บูชาแล้วจะเฮงเสริมโชคเสริมลาภนะคะ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็น งวงช้างนะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะเป็นกำไลนะคะแกะสลักนะปีเสียนะลายมะยมนะคะ เม็ดกลมๆนะจะขนาดไซส์ขนาด 10 มิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปีเสียนะคะ เสริมความเฮงความปังนะเสริมโชคลาภอำนาจวาสนาให้สูงขึ้นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดกลมนะคะ ร้อยได้ดั่งใจลูกค้าเลยนะ ชอบแบบไหนบอกทางร้านได้เลยนะ ทางร้านก็จะร้อยให้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีแหวนด้วยนะคะ มีหลายไซส์นะคะ มีหลายไซส์แล้วก็หลายราคานะคะ นี่อันนี้คือใส่สวมให้ดูนะคะว่าถ้าใส่แล้วจะสวยยังไงนะคะ นี่ไงคะสวยมากๆค่ะ ใส่แล้วสวยแล้วก็รวยนะสวมเพื่อเสริมโชคลาภอำนาจวาสนาให้สูงขึ้นนะคะเนี่ยผลิตภัณฑ์ของร้านเราก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะไซส์แหวนที่ใส่อยู่นี้นะคะ จะเรียกว่าไซส์ขนาด 5 มิลนะคะไซส์ขนาด 5 มิลเป็นหน้ากว้างนะคะ แหวนก็มีหลายแบบด้วยนะคะ ถักด้วย ขนหางช้างนะคะ ถักพิรอดนะคะ มีหลายราคานะคะพี่ๆค่ะเชิญเข้ามาเลือกชมสินค้าได้เลยนะคะ ที่งานโอท็อปเมืองทองธานีนะคะ งาน มีวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 สิงหานี้นะคะ นี่นะคะผลิตภัณฑ์สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นกำไลขนหางช้างสร้อยคอก็มีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระพิฆเนศนะคะสร้อยคอพระพิฆเนศนะคะ เม็ดขนาด 10 มิลนะคะ ด้านหลังจะเป็นเม็ดขนาด 5 มิลนะคะ สวมใส่เพื่อเสริมโชคลาภอำนาจวาสนาให้สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยนะคะ แล้วก็เป็นหน้าช้างแกะสลักหน้าช้างสวยๆเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าหน้าช้างทรงเครื่องนะคะ หน้าช้างทรงเครื่อง1เศียรแล้วก็ชิ้นนี้นะคะเป็น3เศียรนะคะ แล้วก็ เป็นทรงเครื่องทรงเครื่อง3เศียรนะคะ ท่านใดที่สนใจนะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เครื่องรางของขลังของหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0232190 นะคะ และเป็นเบอร์ 0836844788 นะคะ มีหลายอย่างมากๆนะคะ สินค้าทางร้านเราเนี่ย มีเม็ดประคำหลายไซส์ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของดีหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ งานแกะสลักงานมือนะ แกะสลักด้วยมือนะคะ พี่ๆคะ สร้อยเส้นนี้สวยมากนะคะ ในตามที่คอหุ่นโชว์อยู่ตรงนี้คือปังมาก สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีงานแกะสลัก โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่ๆ งานแกะเป็นรูปหัวช้างบ้าง งานแกะพระบ้างนะคะ มีหลายองค์หลายแบบมากๆเลยนะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็ในถาดชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดมะยมนะคะ มีหลายไซส์ มีตั้งแต่ไซส์ขนาด 5 มิลจนถึง 20 มิลนะคะ ที่ถืออยู่นี้จะเป็นมะยมถี่นะคะ ลายมะยมถี่ไซส์ 12 มิลค่ะ มะยมถี่ไซส์ 12 มิล แล้วก็อันนี้จะเป็นเม็ดมะยมธรรมดานะคะ ไซส์ขนาด 20 มิลค่ะ เม็ดธรรมดา อันนี้ลายมะยมธรรมดาค่ะ แล้วก็ที่ถืออยู่นี้นะคะ จะเป็นเม็ดมะยมไซส์ขนาด 10 มิลนะคะ เม็ดมะยมไซส์ขนาด 10 มิล สามารถทำรูปแบบสร้อยนะ หรือข้อมือตามใจพี่ๆได้เลยนะคะ อันนี้ทรงนี้ที่ถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าทรงเม็ดเกลียวนะ แกะทรงเม็ดเกลียวนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าอยากให้มาร้อยก็ให้มาร้อยได้นะคะ อยู่ที่ร้านแม่หญิงก็ รับร้อยด้วยนะคะ พี่ๆอยากได้แบบไหนที่คุณพี่ชอบก็นะคะ เลือกได้ร้อยแบบที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีให้บริการทุกๆท่านด้วยนะคะ มีสินค้าหลายแบบมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยหลายไซส์หลายขนาดนะคะ มาเลือกชมแวะซื้อสินค้า หรือท่านใดที่ไม่ได้อยู่แถวกรุงเทพนะคะ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็อย่าลืมนะคะ ที่ร้านสิริพรเครื่องประดับของฝากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ตามที่ปักเอาไว้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลย สินค้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ จากทางร้านเรา รับประกันของแท้นะคะ แล้วก็อันนี้สร้อยนะคะ จะเป็นสร้อยเม็ดกะลานะคะ เม็ดฟันกรามช้าง สร้อยกระดูกช้างนะคะ นี่นะคะ พันด้วยเม็ดทองเลเซอร์นะคะ แล้วก็โอ้โห มีหลายแบบนะคะ เนี่ยเลือกชมตามใจชอบได้เลยนะคะ พี่ๆทุกคนอาจจะตาลายนิดนึงนะ เพราะว่าสินค้าทางร้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างจะมีหลายแบบมากๆจริงๆนะขนาดแม่ค้าเองก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราร้อยออกมาได้หลายแบบจริงๆนะคะ และนี่นะคะ เชือกประกำไว้จับช้างของโบราณนะคะ แล้วก็ในตู้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ ของหายากนะคะ ของดีจากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ พี่ๆ มีทั้งงากลายเป็นหิน นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่างาดึกดำบรรพ์อายุ 30,000 40,000 ปีเลยนะคะเอามาให้พี่ๆได้เลือกชมสินค้าที่ร้านยกร้านมาที่เมืองทองธานีนะคะปกติแล้วเราก็อยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านใดที่สะดวกไปที่ร้านนะคะก็ยินดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะที่จะมาเลือกชมแล้วก็ซื้อสินค้าที่ร้านได้นะคะแต่ตอนนี้นะคะตามคลิปนี้เนี่ยตอนนี้เราเอาสินค้านะคะมาเปิดบูธที่งานโอท็อปนะคะงานโอท็อปที่เมืองทองธานี Challenger 3นะคะนี่ตู้นี้ก็จะเป็นต่างหูนะต่างหูกระดูกช้างสวยๆเลยนะคะ เป็นต่างหูสวยๆเลยแล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็นฟันกรามช้างผลิตภัณฑ์จากฟันกรามช้างนะคะ นะ สวยมากๆแล้วก็มีหลายแบบมากๆนะคะพี่ๆทุกคนอาจจะเห็นสินค้าหลายอย่างนะคะอาจจะเลือกไม่ถูกนะก็ใจเย็นๆนะคะค่อยๆเลือกนะคะหรือว่ามองเอาไว้ก่อนนะคะมองเอาไว้ แล้วก็โทรมานะคะหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ 0904232190 นะคะหรือจะเป็น 0836844788 นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ แม่หญิงเองก็ยังแบบจับแล้วจับอีกสร้อยสวยมากๆนะคะสร้อยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หญิงด้วยนะคะ
พี่ก็กำลังมองสีผมมันอยู่
ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะ <chuckles>
เจ๋งว่ะ